น้อม พนม ผู้ชม หญิง ชาย อย่าทอดทิ้ง สินไทย โปรดจงมีใจ เจือจุน
องค์พระสุวรรณหงส์ เอ๋ยสุวรรณหงส์เอ๋ย
ใบหม่อน วันนี้แกเล่นละครดูเหนื่อยๆนะ
ไม่มีอะไรหรอกป๊อปแค่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะ
เรื่องไปสอบเทียบเรียนต่อดิ
แล้วแกคิดว่าไงอะ คุณคิดว่าความฝันของเด็กผู้หญิงในคณะละครชาตรีที่คนหนึ่งจบเพียงชั้นป หก และอีกคนจบแค่ม สาม นั้น มันจะมีอะไรมากมายไปกว่าการที่ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องไปวันๆเมื่อไม่มีงานแสดง การที่ต้องคอยฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันเพื่อให้เก่งขึ้นแสดงดีขึ้น แม้จะไม่มีคนดูหรือคนสนใจก็ตาม
รักมานาน มานานแสนนาน
และการแบกรับความหวังว่าสักวัน คณะของเราจะต้องดีขึ้นและมีคนดูมากกว่านี้ รู้ไหม ว่าทำไมปลาในสระมันถึงกินขนมปังได้อะ ก็เพราะมันปรับตัวได้ ถ้ามันปรับตัวได้อะมันก็มีความสุข
ก็คงเหมือนแกสินะ ที่ต้องไปกรุงเทพ ไปเรียนต่อ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น
I am a Thai performance actor.
แล้ววันนี้ไม่ไปสอนเด็กรำเหรอ ใกล้ถึงงานใหญ่แล้ว ไอ้ป๊อปคนเดียวมันจะไหวเหรอ
วันนี้อ่านหนังสือน่ะ ใกล้สอบแล้ว
ดีแล้วที่ลูกเลือกเรียนต่อ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ คณะของเราจะรอดไหม
ทำไมแกไม่บอกฉันเรื่องค่าใช้จ่ายในคณะ
แกจะไปสนใจทำไม เดี๋ยวแกก็ไปเรียนต่อกรุงเทพแล้ว คณะละครที่มีแต่พระเอก แล้วมันไม่มีนางเอก มันจะไปต่อได้ไงวะ
มันยากนะ กับการที่ต้องตัดสินใจเลือก ระหว่างการดิ้นรนเพื่อสู้ต่อ หรือการยอมแพ้และหนีมันไป ป๊อป อย่างที่แกเคยพูดไว้ การปรับปรุงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการปรับตัว และประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย ฉันเชื่อว่าแกทำได้นะ แกทำได้ เชื่อฉันสิ
และลำดับต่อไปเชิญพบกับละครชาตรีแม่สมทรง
Hey, respect to everyone. Don't forget the art of time. Please mercy on us. Just you have the merciful. One forgets the gratitude. The kindness never fades. The artist was insulted. We were worthless.
Thank you for your cry. Don't you think that we hope to decline? Don't suspect that why Thai art is so beautiful.
แกยังจำเรื่องปลาในสระที่วัดได้ไหม
จำได้ดิ ถ้าปลามันปรับตัวได้ มันก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข
ก็เหมือนกับคณะละครของเรา ถ้าปรับตัวเข้ากับยุคสมัยนี้ได้อะ เราก็จะอยู่ในเมืองนี้อย่างมีความสุข